ตรงนี้เป็นพื้นที่นะครับพื้นที่การเกษตร บริเวณที่มีการก่อสร้างถนนผ่านนะ ก็น้ำนะครับไหลทะลักจากด้านบนมาเลยนะครับก็ตอนนี้รวมอยู่ที่บริเวณถนนนะครับก่อนเข้าหมู่บ้านอิงโค้งหมู่ห้าตำบลห้วยแก้วนะครับอำเภอภูกำยาวนะครับผม จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำก็ กำลัง นะฮะ สมทบมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ข้ามถนนนะครับ บริเวณที่มีการก่อสร้างนะฮะ รถก็สัญจรค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่น้ำข้ามถนนนะครับ ซึ่งอันตรายมากนะฮะ รถที่สัญจรผ่านบริเวณนี้นะครับควรใช้ความระมัดระวังนะฮะ